กดตัวใหม่ ขออนุญาตยี่สิบนะครับบอกก่อนเจ็ด เรือก่อนเลย
อยู่ซ้าย อ่ะกูบ้านฟ้า
ไปล่า ไปล่าไปล่า
กูบ้านฟ้าอยู่กูบ้านฟ้า อันไหนกันอะ
วันซ้ายเล่นเลย
มานะมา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  ลากเขาบ้านฟ้า ไม่ไล่มั้งไล่ไล่ไล่อยู่เล่นอยู่บ้านฟ้า หน้าต่าง
ผมเล่นเซตนี้ตามหลักผมต้องเล่นตายยากว่ะ ไม่น่าเล่น สามเปอร์เซ็นต์ เพราะผมใส่ตาดำอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์โทรศัพท์ไม่น่าไม่คุ้มว่ะ
จะยกไม้แล้วล่ะไม่ได้นานอ่ะ ตอนนี้ได้อยู่มั้ง
โอ้ย
เฮ้ยรอบล็อกหน่อยดิมันจะยกไม้อ่ะ เนี่ยกั้นไม้อยู่
มันมามันมา
บล็อกบล็อกบล็อก
เอาไอเปอร์แทน
สวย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  ไม่ใช่เอาเปอร์แทน
ไอเปอร์อยู่ไหน
อยู่ผมขวาบน
ร่วงแล้ว ตาม
โอ้โหไม่มีไม้
พี่บล็อกพี่บล็อกไปแล้วโดดไปโดดไป
ไอ้ยโดดทันโดดทัน
ไอ้ skill ยกไม้มันจะมาแล้วนะ มีแล้วมีแล้ว
พัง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 
เฮ้ยโอ้โหมันพังเหรอเดี๋ยวเอ้ย
กูอยู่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 
โอเคโอเค
ไว้
บอกไม่ได้ละเราบล็อกอะตอนมายกไม้แค่นั้น
โอ้โหโดนว่ะ เห็น
ไว้เออเห็นเห็น กูฮิวกูดีฮิวได้กูฮิวได้
ปล่อย
ไปเอาเปอร์ขึ้นหน่อยเอาเปอร์ขึ้นหน่อยเปอร์ขึ้นหน่อย
ดีครับดีอยู่
ไปเด กำลังไป เอาขึ้นละ
เอจีป่ะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เหรอบล็อกหลุดปะ
แขวนตรงนี้เลย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุด
หลุดปะ
มึงให้เปอร์ดึงได้ปะ ดัก
ดึงฟรีอะ
เอาได้ เออ
อะไรอะ
บินเอามึงนะ
เอาเหี้ย อ่า อ๋อ เรียกมันจะยกไม้อ่ะ
เออเออกูรอกูรอ
บอกทีหนึ่งได้ปะ เอ้ย
อัพดิเออตันตันวนกลับมา
ไม่ใช้ว่ะ
มันเห็นมีคนบล็อกไง
ไม่ไล่
กูว่ามึงพับเซฟดีกว่าเมื่อกี้ มึงวนอย่างเงี้ยมึงจะซวยอะ
เฮ้ย หน่อไม้หน่อไม้ถึงถึงเห็นไม่เป็นไรปวดไว้กูไม่ลุก ปวดไว้เฉยๆไม่ลุกอ่ะ
โอ้โหเฮีย โอ้งอม
มันเพิ่งยกไปอ่ะยังคูดาวอยู่เอาไอ้เหี้ย
งอมเลยเฮีย
ไป
ไม่ดีไม่ดีไอ้เฮีย แปลกๆไอ้สัตว์แขวนนะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
มันรู้
รู้ว่ากูมีสามเปอร์เซ็นต์เหรอ
ยก
ปั่นบ้านใหญ่
ยกไม้ให้ไอ้เหี้ย
อันหน้าต่างเหรอ
มีมีมี
ไม่มี
มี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 การหน้าต่าง
ตามตามตาม
ช่วยได้ป่ะน่ะ
ไม่อยู่ไหนอะ
ด้วยได้
ช่วยแล้ว
ไม่
ด้วยได้
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
ต้องดู
กลับ
ตามไม่โทมัสอ่ะ
ให้มันซ้ำมาเด็ก
เที่ยวผมจะจิ้มเข็มให้เว้ย
มีโมลีปะดูดิ
ไม่มีไม่มี
ปั่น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 ไอ้เหี้ยโทมัสจะตายละ
เปิดมา
ไม่ตายไม่ตายมึงปั่นเถอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เปอร์อยู่ไหนอะ
ไม้แตกป่าวะ
ซ้ายล่างซ้ายล่างผมซ้ำแล้วผมซ้ำแล้ว
มีกันตันเนี่ย
ใช่
ไม่ให้กูแทง
ไม่อุ้มด้วย
มีการตัน
มึงโคบไว้มึงโคบไว้มึงโคบไว้เดี๋ยวกูไป
บินไปขวากลาง
ไม่อยู่ไหนหมดแล้วไอ้เปอร์ปั่นไหนอะ
ถ้าผมมาดึงอ่ะ
เพิ่มไม่ได้เพิ่ม
ปั่นบนให้ปั่นบนให้
กลับมา หน้าต่าง มันจะอุ้มแล้ว
โคบไว้
ไม่อุ้ม
ปั่นบนให้อยู่
ไล่ผมไล่ผม
มึงวิ่งไปหาแต่ยากมึงวิ่งไปหาแต่ยากเลย
ใครเจอโทเทมไหนวะ
ไฟลุกก้อนมากกลัว
เจอแล้ว โคตรดีไอ้เหี้ย
เนี่ยบนเนินบนเนินนี่มีโทเทม
เบส
ดีเพราะมึงชอบเล่นไฟฉายอะดิ
ได้ไง ก็ยังดีกว่ามันฮิวไม่ได้ไงเพราะว่าผมเล่นอยู่แล้วไงเข้าใจปะ มันฮิวไวเว้ย
กูเสร็จนะประตูซ้ายบนบานหนึ่ง
ติดได้ติดติดได้ติด
เปิดล่าง
มัด
โหเหรอ
โอ้โหโห
ซ้ายฮะ
กันตันเหรอวะเอ้ยไม้แตกเหรอวะ เอาสวยเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะซ้ายบนอะ ไหนกันล่ะอยู่ดิ
นิวกันก่อนนิวกันก่อนแล้วมันเรามารับกู
ไหนอะ จิม
อยู่กลางแบบ
ฮิวไปฮิวแอดเวอร์ แต่ผมรอตู้ในแมสขวาบนเอาวะ
ได้เดี๋ยวไป
เนี่ยตู้เนี้ยเห็นปะเห็นเห็นใช่ปะ
เออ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  ตู้แมสสองหน้าต่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ตู้ฝั่งที่หน้าต่างรับพี่เลยอะตู้หน้าต่างรับพี่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่อง
ครับเปิดยังวะ
สายกลาง
นี่เหรอนี่เหรอ
เออสายกลางนะ บล็อกระยะเพิ่มบล็อกระยะ
ตันตันอันหน้าต่างเอจิ